จากที่คุณครูให้การบ้านไปนะคะ ก็ยังมีหลายคนอ่านกระท่อนกระแท่นอยู่เนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อย ค่อยๆฝึกไปนะคะเอาเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือ1การทบทวนคำศัพท์ แล้วก็เนื้อหาที่เราเรียนไป อันที่สองเรื่องเทียนชี่ยี่เป้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้อ่านพร้อมกันอีกรอบนึง รู้สึกว่าไปฝึกอ่านยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือแบบฝึกหัดทบทวนอยู่ในหนังสือนะ เตรียมหนังสือให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์พร้อมกันก่อนนะคะเปิดไมค์ไว้เลยค่ะ เปิดไมค์เลยค่ะ อนุญาตให้เปิดไมค์ทุกคน
ไม่
เปิดไมค์ทุกคนค่ะคำนี้อ่านว่า คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
หนวนหัว
หน่วนฮัวแปลว่าอะไรคะ หนวนฮัว
อุ่นค่ะ
อุ่นค่ะ ต่อไป
เร่อ
เร่อแปลว่าอะไรเร่อ
ร้อน
ร้อน เปิดไมค์ไว้เลยนะคะ เวลาเพื่อนบอกแล้วก็อ่านตามไปด้วยนะถ้าจำไม่ได้นะคะคำนี้
ตาเดีย
ตาเหล
ตา
ตาเหล
ตาเหลแปลว่าอะไรเอ่ย
ตาเลครับ
ฝนตก
ฟ้าร้องค่ะ
อ้าวฟ้าร้องตาเหล
อ้าวฝนตกไม่ได้เหรอ
ฝนตกไม่ได้ค่ะ ฝนตกก็คือฝนตก ตาเหลคือฟ้าร้องต่อไป
เหลิง
เหลิง
เหลิงแปลว่า
หนาว
หนาวเย็นต่อไปค่ะ
เหลี่ยงควาย
เหลียงควายคืออะไรเอ่ย
ไม่เย็นสบาย
เย็นสบาย
เย็นสบายนะคะ
ควาย
ต่อไป
เชี่ยอยู่
เชี่ยเสเชี่ยเส
เซี่ยเสวยเซี่ยเสวยนะคะไม่ใช่เซี่ยหยู่นะเซี่ยเสวยคือหิมะตกนะคะเซี่ยแปลว่าตกหล่นเสวยแปลว่าหิมะเซี่ยเสวยหิมะตกนะคะ ต่อไปชัวอี้ชัวอันนี้คือการสนทนานะคะนักเรียนอ่านพร้อมกัน1 2 3今天
今天
气温多少？
多少度？
今天气温
今天气温
28度到35度。
到30度。
ต่อไปค่ะ
气温
1 2 3明天
明天气温多少度？
多少度？
明天气温
明天气温
32度到
32
到38度เอาเปิดไมค์ทุกคนเลยนะคะ อ่านด้วยกันนะคะ อารพีพันธ์กับพัชรดลมาแล้ว โอเค ต่อไปค่ะ
อย่างไทยไขว้เหวิน
ต่อไป今天หนึ่งสองสาม
今天
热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 今天
26度左右
左右
左右คืออะไร左右คือประมาณวันนี้今天26度左右วันนี้ประมาณ26องศานะคะ ต่อไป今天หนึ่งสองสาม
今天
冷吗？今天很冷。
很冷
零
下3度เก่งมาก ต่อไปค่ะ阅读
阅
เรื่องนี้สำคัญนะคะ คุณครูดูวิดีโอแล้วยังออก
ตกลงม่านกูมันอ่านม่านกูหรือม่านกัวคะทำไมเพื่อน
กูค่ะ ม่านกู
เพื่อนอ่านม่านกัวเยอะมาก
สระอู ตรงนี้สระอู เกออูกู ม่านเสียงสามม่านกูอ่านตามหลักสูตรทีละประโยคนะคะ天气预报
天
气预报
曼谷今天晴
曼谷
曼谷今天晴
气温25度
气温25度
度
到32度
到32度
คำว่าตู้ก็คือองศานะคะ บางคนอ่านตูตูถ้าตูเนี่ย ถ้าเราอ่านคำว่าตูแปลว่าอ่านหนังสือนะ ต้องอ่านตู้นะคะ เสียงสี่นะ ต่อไปชิงไม่จินเทียนยิน
เชียงใหม่
今天
เทียนยิน
ชิงนะชิงไม่ใช่เชียงนะคะชิงไม่จินเทียนยิน
ชิงไม่
เชียงใหม่今天阴
有小雨
有小雨
气温28度
气
温28度
到
到24度
到
24度
度
เก่งมากต่อไป香港今天多云
香
香港今天多云
气温20度
气温20度
到25度
到
25度
สุดท้าย北京今天刮风
北
北京今天刮风
有大雪
有大雪
气温零下
气
气温零下
5度到3度
5度到3度
ทีนี้ให้นักเรียนอ่านเองทีละคนมาแล้ว นักเรียนอ่านเองนะคะ อ่านด้วยกันนะ เปิดไมค์ทุกคนเลยค่ะหนึ่งสองสาม天气预报
天气预报
曼
曼
谷
天气
ผิง
气温25
到
32
度
天阴
อย่าอ่านเร็วแล้วก็อย่าอ่านช้าเกินไปนะคะ ต่อไป
今天阴
请
今天
อยู่
有小雨，气温18度
到
20度
ต่อไปค่ะ
香港
香港
天多
雨，
气温
20度到
25
度。
ต่อไป
北京
天
刮风有
有大
小
有大雪，
气温
零下
下
下
5
度
到3度。
โอเคอ่านได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้
หนังสือหน้า
ให้นักเรียนเอาหนังสือค่ะ หยิบหนังสือหน้าที่18ในหนังสือแบบเรียนนะคะ หน้าที่18ค่ะ หน้านี้เอาสมุดมาปิดเฉลยไว้ด้วยนะคะ
19ไม่ใช่เหรอคะ
เอาหรือเปล่าครับ
อ๋อมันต่อหน้า19
มัน18ข้างบน18ข้างล่าง19ค่ะ มันต่อเนื่องกัน
หาย
ได้แล้วใช่ไหม ทีนี้มาดูค่ะ
ปิดไมค์ไหมคะ
ไม่ต้องปิดค่ะ ไม่ต้องปิด วิชาภาษาจีนเราต้องพูดเยอะนะคะ เด็กๆไม่ต้องปิดไมค์นะต้องฝึกพูดเยอะๆดูหน้าที่18นะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราฝึกอ่านแล้วก็เติมคำลงไป ข้อที่1ข้อ A มาดูช้อยก่อนนะคะ A คำนี้คือคำว่า左右แปลว่าอะไรคะ
ประมาณ
ประมาณเขียนไว้เลย左右คำนี้แปลว่าประมาณ ต่อไป ข้อ B หนวนฮัวหนวนฮัวคืออะไร
อุ่น
อบอุ่นนะคะ ข้อ C หลิงเซี่ยหลิงเซี่ยคืออะไรคะ
ติดลบหรือเปล่า
ใช่หลิงเซี่ยคือติดลบ อุณหภูมิติดลบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ D ค่ะ ข้อ D เร่อเร่อคำเดียวคือ
ร้อน
ร้อนถูกต้องค่ะ ข้อ E ข้อ E คำนี้คือคำว่า
ตาเหล
ตาเหล
ตาเหลคืออะไรคะตาเหล
ฟ้าร้อง
อ้าวฟ้าร้อง ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ F เซี่ยเสวย
หิมะตก
คืออะไรเอ่ย หิมะตกนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่1 ข้อหนึ่งเขาบอกว่า今天有雨วันนี้เป็นยังไงคำว่าอยู่แปลว่า
ฝน
อ้าววันนี้ มีฝน วันนี้มีฝนตก气温25度อุณหภูมิอยู่ที่ 28 องศา很凉快凉快คืออะไร凉快
เย็นสบาย
สบายอ้าวจะเอาข้อไหนมาตอบดี วันนี้ฝนตก气温อุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศา อากาศเย็นสบาย ฮะ
เอา F มาตอบครับ
F มาตอบเอาเขาบอกว่า F เหรอ เขาบอกว่าวันนี้มีฝน มีฝนแล้วทำไมต้องมีหิมะตกด้วยล่ะ มีฝนแล้วทำไมต้องมีหิมะถ้าไม่รู้เอาข้อนี้เว้นไว้ก่อนนะ งั้นเราเว้นข้อนี้ไว้ก่อน มาดูข้อที่สอง บอกว่า今天很冷很冷วันนี้อากาศหนาวมาก ซันตู้ อะไรซันตู้ เอาอะไรมาตอบดีคะ
โอ F ครับ
F ครับ
F เหรอเซี่ยเสวยซันตู้เหรอ
C ไหมครับ หรือ F
อ้าวข้อ C คืออะไรข้อ C ดาร์กบอก
อย่างใต้
ข้อ C คือคำว่า หลิงเซี่ยหลิงเซี่ยแปลว่า
ติดลบ
ติดลบ
อ้าววันนี้อากาศหนาวมาก เอาข้อไหนดี อ้าวภูมิรู้แล้วโอ้เอาข้อไหน
รู้แล้ว
อ้าวสรุปคือ
A ครับ
ฮะข้อ A เหรอ
C ครับ
C
อ้าวตอบข้อ
ค่ะ
C
A B C D E F
หลิงเซี่ยซันตู้ก็คือติดลบ อุณหภูมิติดลบ3วันนี้อากาศหนาวมากๆเลย ติดลบ3แล้ว
ขณะที่ฝนตก
ขีดค่าไว้ก่อนข้อ C เอาไปแล้ว ต่อไป ข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่าซื่อเย่ซื่อเย่คือเดือนที่สี่เดือนสี่คือเดือนอะไรเอ่ย เดือนเมษาใช่ไหมคะไทกัวเทียนชี่เหินจุดๆๆคำว่าไทกัวคือประเทศไทย
ดีแน่นอนครับดี
ดี
ไทกัวคือประเทศไทยเทียนชี่คืออากาศใช่ไหมอากาศเป็นยังไงคะ
ร้อน
ร้อน
ร้อนตอบข้อ
ดี
ข้อ D dog อันนี้ไม่ต้องเดาเลย เพราะว่าเดือน4เมษายนเนี่ยประเทศไทยมันต้องร้อนอยู่แล้ว ด้านหลังบอกว่า气温在35度左右อุณหภูมิจะอยู่ที่35ประมาณ35องศานะคะ
ไปอย่าง
ต่อไป ข้อที่4บอกว่า12月เดือนที่เท่าไหร่12月12เดือนที่
12
12ก็คือเดือนธันวาใช่ไหมคะชื่อ北京北京คือกรุงอะไรเอ่ย
กรุงปักกิ่ง
ปักกิ่ง北京最冷的时候เป็นช่วงเวลาที่最แปลว่ามากๆหรือที่สุดก็คือ最冷ก็คือหนาวที่สุด เดือนที่12เนี่ยเดือนธันวาคมเป็นช่วงเวลาที่หนาวที่สุดของ ปักกิ่งนะคะ ฉางอุณหภูมิมักจะอยู่ที่บ่อยๆอะไร อยู่ที่เท่าไหร่บ่อยไม่ใช่อุณหภูมิปกติแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
เสวยเสวยค่ะหิมะตก
下雪ถูกต้องข้อ
F ครับ
แย่
F นะคะ
เส
下雪常常下雪ก็คือหิมะจะตกบ่อยๆมักจะมีหิมะตก ต่อไปข้อ5ข้อ5ค่ะ四月เดือน4มาอีกแล้ว四月的北京ก็คือเดือนที่4เดือนเมษาของปักกิ่งเป็นยังไงเหินมากๆเลย หัวคายเหรอหัวแปลว่าดอกไม้นะคะคายแปลว่าเปิดหัวคายเหรอก็คือดอกไม้บานแล้ว ชูลี่เหรอต้นไม้ก็กลายเป็นสีเขียวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะตรงนี้
หนวนหัว
หลวนหัว
ใช่ไหมคะ
เหินหน่วยหัวเก่งมากค่ะหน่วยหัวข้อ
เฉลยค่ะ
B หน่วยหัว อุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นใช่ไหมคะทำให้ดอกไม้สามารถบานได้ต้นไม้สามารถออกใบได้ มันก็เขียวขึ้นแล้วทีนี้กลับมาข้อ1ค่ะได้หรือยังข้อ1
อ่ะ แสดงว่า A
ฟ้าร้อง
กับ
ข้อ1ตอบอะไรเอ่ย
A
左右
ประมาณค่ะ
ข้อ A ถูกต้องอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ25度25 องศานะคะ
ยี่
โอ้โห จากนั้นไปดูเฉลย
เอาเฉลยเขาเฉลยถูกไหมเนี่ย ข้อ 1ข้อ
สรุป
A ข้อ2ข้อ
เอ
B ข้อ3ข้อ D ข้อ C ข้อ
ซี
F อ๋อรอบนี้
ถูก
ถูกค่ะ
เป็นเฉลยถูกอยู่ อย่าไปดูเฉลยนะเราทำเองได้เราต้องลองทำเองนะคะเพราะเวลาสอบไม่มีเฉลยให้เราดูอยู่แล้วนะ ต่อไปทีนี้มาดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างที่ เขาบอกว่า ให้นักเรียนฟัง เลือกคำตอบที่ถูกต้องเดี๋ยวดูนะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เสียงใครลูกตอนนี้ให้ทุกคนปิดไมค์ได้เลยนะคะ โอเค
เสียงดังๆด้วยนะครับ
ตอนนี้ปิดไมค์ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเสียงดังๆให้เอา เดี๋ยวนะคะ
课堂练习แบบฝึกหัดทบทวน第二课19页บทที่2หน้าที่19今天天气怎么样？
天气预报说是晴天。
气温多少度？
35度左右。
今天热不热？星期天我们去
เดี๋ยวนะคะเกินข้อไม่เป็นไร ข้อหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งเราจะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งบอกว่า今天天气怎么样วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง今天天气怎么样เขาบอกว่า天气预报说是晴天วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่า ท้องฟ้าจะสดใส晴天นะคะ气温多少度อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณกี่องศา35度左右คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า今天热不热今天热不热ข้อ A 不热ข้อ B 凉快ข้อ C 很热ดูดีๆนะ เขาถาม今天热不热ข้อ A 不热ข้อ B 凉快ข้อ C 很热
多少度？
35度左右。
热不热？
ต่อไปข้อ2นะคะ
星期天我们去芭提雅吧。
我看看天气预报。
天气预报说有雨。
那我们下周再去吧。
为什么不去芭提雅了？
ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า 星期天我们去芭提雅吧星期天ก็คือวันอาทิตย์我们去芭提雅吧พวกเราไปพัทยากันเถอะ我看看天气预报ฉันขอดู เดี๋ยวขอฟังพยากรณ์อากาศก่อนนะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า天气预报说有雨พยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนตกนะคะ有雨มีฝนตก那我们下周再去吧งั้นพวกเราค่อยไปอาทิตย์หน้า บ้านผมฝนตกค่ะ <laughs> บ้านเขาฝนตกละตี
เหมือนกัน
แล้วบอกว่า那我们下周再去吧งั้นอาทิตย์
บ้านผมฟ้าร้อง
บ้านผมตกแล้วครับ
หน้าสัปดาห์หน้าพวกเราค่อยไปกันเถอะ ข้อ2คำถามข้อ2ถามว่า为什么不去芭提雅了为什么不去芭提雅了ทำไมถึงไม่ไปพัทยาแล้ว ข้อ A 太热ข้อ B 有雨ข้อ C 打雷เสร็จแล้วนะ
清迈今天有雨吗？
天气预报说是晴天，气温25度左右。
天气真好，我们去动物园吧。
太好了，我想去看大熊猫。
他们要去哪里？
ฟังนะคะข้อ3เขาถามว่า清迈今天有雨吗วันนี้ที่เชียงใหม่มีฝนตกไหมอีกคนนึงบอก天气预报说是晴天气温25度左右พยากรณ์อากาศบอกว่าท้องฟ้าสดใสอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ25องศา天气真好我们去动物园吧คำว่า动物园แปลว่าสวนสัตว์ อากาศดีมาก天气真好พวกเราไปสวนสัตว์กันเถอะ太好了我想去看大熊猫ดีจังเลยฉันอยากไปดู大熊猫ก็คือ熊猫คุณครูเคยบอกแล้ว熊猫คืออะไร熊猫
แมว
ว่าแมวแมวเมาคำเดียวแปลว่าแมว熊猫คืออะไร
หมีแพนด้า
หมีแพนด้า 大熊猫ก็คือหมีแพนด้าตัวใหญ่ๆนะคะฉันอยากไปดูหมีแพนด้าคำถามข้อนี้ถามว่า他们要去哪里他们要去哪里 A 动物园要去哪里แปลว่าอะไร 他们要去哪里เรียนไปแล้วไม่ใช่เหรอปีที่แล้ว你要去哪里เธอจะไปไหน他们要去哪里พวกเขาจะไปที่ไหนคำถามข้อที่3ถาม他们要去哪里ข้อ A 动物园ข้อ B เชียงใหม่ข้อ C ม่านกู่ตอบหรือยังตอบแล้วต่อไปนะคะ
曼谷天气怎么样？
曼谷今天会有雨。
有雨会凉快些。气温多少度？
是啊，25度左右。
曼谷今天天气怎么样？
ข้อที่4ค่ะเขาบอกว่า曼谷天气怎么样กรุงเทพวันนี้อากาศเป็นยังไง曼谷今天会有雨วันนี้จะมีฝนตกนะคำว่า会แปลว่าจะนะคะ有雨会凉快些ก็คือว่าพอฝนตกแล้วอากาศก็จะเย็นขึ้น气温多少度อุณหภูมิอยู่ที่กี่องศาล่ะอีกคนนึงบอก是呀25度左右ใช่อากาศมันก็จะเย็นขึ้นอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ25องศาคำถามข้อ4ถามว่า曼谷今天天气怎么样曼谷今天天气怎么样ข้อ A 凉快 B 冷 C 很热ทันไหมเขาบอกว่า曼谷天气怎么样曼谷今天会有雨有雨会凉快些气温多少度是啊25度左右คำถามข้อนี้ถามว่า曼谷今天天气怎么样กรุงเทพวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างข้อ A 凉快ข้อ B 冷ข้อ C 很热ต่อไปนะคะข้อสุดท้าย
我明天要去北京。
天气预报说，北京明天要下雪。
气温多少度？
零下5度，很冷。
北京明天天气怎么样？
ข้อนี้ข้อที่ 5 บอกว่า我明天要去北京วันพรุ่งนี้ฉันจะไปปักกิ่ง天气预报说北京明天要下雪อุณหภูมิไม่ใช่พยากรณ์อากาศบอกว่าวันพรุ่งนี้กรุงปักกิ่งจะมีหิมะตกนะคะ气温多少度เขาก็ถามต่อแล้วอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่กี่องศา零下5度很冷-5องศาอากาศหนาวมากคำถามข้อที่ 5 ถามว่า北京明天天气怎么样北京明天天气怎么样ข้อ A 下雨ข้อ B 下雪ข้อ C 刮风เสร็จได้ยังเสร็จแล้วมาดูเฉลยนะคะมาดูเฉลยพร้อมกันข้อที่ 1ข้อที่ 1ข้อ 1ตอบอะไรคะ
很热
อ้าวเหินเร่อถูกต้องค่ะ35องศาเนี่ยก็คือร้อนมากแล้วนะคะเหินเร่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอต่อไปข้อที่ 2ค่ะข้อ 2ข้อ 2ตอบอะไรเอ่ยพัชรดลข้อ 2หนูตอบอะไรลูก
ผมตอบ C ครับ
ข้อ 2ไม่มีคำว่าตาเหลยอยู่ในนี้เลยนะลูกข้อ 2ตอบอะไรเอ่ยธีรพล
B ครับ
ตอบข้อ B 有雨ในเนื้อเรื่องเขาบอกว่าไม่ไปพัทยาแล้วเพราะว่าจะมีฝนตกใช่ไหมคะทีนี้ข้อ 1คำว่าไช่เร่อไช่คำนี้แปลว่า มากก็ได้ในที่นี้หมายความว่าไช่เร่อร้อนมากมีความหมายเหมือนคำว่าเหินเร่อคล้ายๆกันนะคะคำว่าไช่คำนี้แปลว่าเยอะก็ได้แปลว่ามากก็ได้นะคะต่อไปข้อที่ 3ข้อ 3เขาบอกว่าวันนี้เรื่องไปเชียงใหม่ใช่ไหมจะไปดูหมีแพนด้ากันใช่ไหมคะคำถามข้อนี้ถามว่า他们要去哪里พวกเขาจะไปที่ไหนตอบข้ออะไร
เอค่ะ
ตอบข้อ A ต้งอู้เหวียนไปสวนสัตว์ พวกเขาไม่ได้จะไปเชียงใหม่ เพราะว่าพวกเขาอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วใช่ไหม ตอบข้อ A นะคะต้งอู้เหวียนสวนสัตว์ ต่อไปข้อที่ 4ข้อ 4 ข้อ 4 ตอบข้อไหนเอ่ย
凉快
เหลียงควายพอฝนตกแล้ว อากาศก็จะเย็นขึ้นใช่ไหมคะ เหลียงควาย ข้อที่ 5 สุดท้าย ข้อ 5 ตอบอะไรคะ
B ค่ะ
ตอบ B เซี่ยเสวยถูกต้องค่ะ ข้อที่ 5 ตอบ B เซี่ยเสวยมีหิมะตกนะคะ ที่ปักกิ่งอากาศหนาว เพราะฉะนั้นจะมีหิมะตกอ้าวใครทำเองตอบถูกหมดทุกข้อมีไหมคะ โดยไม่ดูเฉลยเลยยกมือขึ้น มีไหม หนึ่งคน สองคน สามคน มีใครอีก เด็กหญิงเขมินทาหายไปไหนเนี่ย เขมินทา เปิดกล้องไว้นะคะ เปิดกล้องไว้ ตอนนี้คุณครูยังไม่อยากดูจองกุ๊กนะ เดี๋ยวคุณครูจะไปดูจองกุ๊กเองทีหลัง โอเค ทีนี้ วันนี้ บทเรียนของวันนี้จบแล้วนะคะ วันนี้เราเรียน ทบทวนในบทที่ 2 แล้วก็ทำแบบฝึกหัดทบทวนการฟังนะคะ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆทุกบทเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเด็กๆก็จะ คุ้นเคยกับการฟังภาษาจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ?